สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่มโพสต์คลิปน้องแมวแสนรู้เฝ้าบ้านได้เลย เลี้ยงไม่เสียอาหารเม็ดจริงๆ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สุดแสนจะน่ารักและฉลาดมากสำหรับใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ที่บ้าน โดยเฉพาะแมว เชื่อว่าหลายๆคนนั้นชอบแมว และอยากให้น้องแมวของตนเองนั้นฉลาดมาก แต่แมวบ้านนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เมื่อผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิป ซึ่งที่บ้านนั้นได้ติดกล้องไว้ และได้เจอพฤติกรรมของน้องแมวที่เลี้ยงไว้ บอกเลยว่าฉลาดสุดๆ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าป๊าไม่ล็อกประตู ขโมยเข้าบ้านทำไงล่ะ และก็ได้เพิ่มเติมว่ามีนาแมวแสนรู้ ซึ่งในนั้นจะเห็นน้องแมวตัวขาวดำนั้น ได้กระโดดไปล็อกประตูไว้ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต้องเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆ และเอ็นดูในความแสนรู้ของน้อง เช่น ฉลาดมาก แมวที่บ้านมีแต่หาทางหนีออก หลายครั้งตามจนเหนื่อย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เข้าโครงการฝากบ้านไว้กับแมว คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเก่งมากไม่ใช่เปิดออก แต่ปิดให้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเก่งมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ